เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมชาว Free Fire ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Overzone นะครับผมวันนี้คุณผู้ชมก็ได้จะเห็นตามปกคลิปกันมาแล้วใช่ไหมครับผมก็คือวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเป็น Fire Pass ซีซั่นที่เท่าไหร่เอ่ยเป็นซีซั่นที่27 หรือเปล่าก็คือซีซั่นนี้อาจจะเป็นซีซั่นที่ 25 เองก็คือเป็นซีซั่นของจิ้งจอกนั่นเองแต่ซีซั่นที่ 26 เนี่ยก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ Rampage นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีแต่ซีซั่นที่ผมจะมาทำในคลิปตัวนี้ก็คือจะเป็นซีซั่นที่ 27 นั่นเองนะครับผมนะก็คือมันมีคาตานะเข้ามาด้วยนั่นเองผมก็ว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากกว่านะครับนะผมก็เลยหยิบตัวนี้มารีวิวก่อนแต่เดี๋ยวครับผมก็เดี๋ยวสำหรับซีซั่นที่ 26 หรือว่าซีซั่นถัดไปผมก็จะมาทำให้เหมือนกันนะครับนะก็คือเอาง่ายๆเลยผมจะมารีวิวเป็น Fire Pass ซีซั่นของเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับนะก็ไม่ใช่เดือนกรกฎาคมนะครับนะก็เดือนกรกฎาคมเดี๋ยวผมจะมารีวิวกันอีกทีนะครับนะก็อันนี้ก็คือจะเป็นซีซั่นถัดไปของถัดไปอีกนะครับนะก็บอกเลยว่ามีคาตานะมานั่นเองนะครับก็เลยเอามานำเสนอก่อนนั่นเองนะครับนะก็ก่อนอื่นเลยที่ผมจะพาไปดู Fire Pass หรือว่าสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นของเดือนสิงหาคมเนี่ยผมก็มีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆมาแนะนำนะครับผมก็คือเป็นโปรโมชั่นของทาง dtac XAP นั่นเองนะครับนะ ก็เป็นโปรโมชั่นที่เหมือนเราได้ไอเทมมาฟรี แล้วก็ยังได้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเนี่ยไปเล่น Free Fire ได้แบบฟรีๆเลยนะครับนะน่าสนใจไหมล่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยว่าสามารถทำได้ไงสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยไปรับชมพร้อมกันเลยไปกันเลย ขั้นตอนแรกก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาในแอป AirPay เลยนะครับผมนี่แล้วก็เข้าไปที่ Pocket นั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็กดไปที่คูปองนั่นเองนะครับผมจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยใส่โค้ดตามผมเลยนะครับ dtac IF 100 ตามผมเลยนี่แล้วก็กดเพิ่มไปเลยนี่จากนั้นเราก็จะได้รับมาเป็นคูปองเงินคืน 100% นั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยคลิกเข้าไปเลย มันก็จะให้เราเนี่ยกดใช้เดี๋ยวนี้ให้กดไปเลยนะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกไปที่เครือข่าย dtac นั่นเองนะครับนะแล้วก็เราสามารถกรอกเบอร์มือถือหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่เราต้องการได้รับแพ็กเกจนั่นเอง สามารถเติมให้ตัวเองหรือว่าเติมให้เบอร์เพื่อนก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยเลือกแพ็กเกจที่มีคำว่า free item เกม Free Fire นั่นเองนะครับนะซึ่งจะมีด้วยกัน2แพ็กเกจนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือจะเป็นแพ็กเกจ50 บาท แล้วก็จะเป็นแพ็กเกจ210 บาทนั่นเอง2แพ็กเกจตัวนี้ก็คือจะต่างกันที่ไอเทมในตัวเกม แล้วก็จะเป็นจำนวนอินเทอร์เน็ตที่เราจะได้รับนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขอเลือกไปที่ 50 บาทให้ดูเลยนะครับทำการกดเช็คเอาท์ไปเลยนะครับผมตรงนี้ก็คือจะเป็นการเลือกชำระเงินนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมก็จะเห็นคูปองเงินคืน 100% แสดงว่าเราไม่เสียตังค์สักบาทเลยนะครับผมนี่กดชำระเงินไปเลย แล้วก็ทำรายการสำเร็จรอดูนะครับผมนี่เราก็จะได้รับมาเป็น cash คืนเงิน 50 บาทกลับมาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมนะจากนั้นเราก็สามารถนำ item code ที่เข้ามาในข้อความของมือถือของเราเนี่ยเอาไปกรอกในหน้าเติมโค้ดได้เลยนะครับสำหรับ item code ที่ได้คุณผู้ชมสามารถนำมากรอกได้โดยการคลิกไปที่ประกาศเลยนะครับแล้วก็กดไปที่แลก item code ที่นี่นะครับผมนี่จากนั้นก็เอา item code วางไปเลยนะครับกดใช้งานรหัสไปเลยนี่ นี่เลยเราก็จะได้เป็นกล่องสุ่ม skin ปืน M1887 2 กล่องนั่นเองนะครับก็เป็นไงกันบ้างสำหรับโปรโมชั่นดีๆจาก dtac XA Pay นั่นเองนะครับก็คือเหมือนเราได้ไอเทมมาฟรีๆแล้วก็ได้รับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเอาไปเล่น Free Fire ได้แบบฟรีๆเลยนะครับผมนี่แล้วก็ได้กล่องสุ่มมาด้วยนี่ผมจะเปิดไปดูดีกว่าว่าเราได้กี่วันนะปึ๊บโอ้ได้2วันนะครับผมก็ได้อยู่ <laughs> นี่เลยนะครับผมก็บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับอย่าลืมไปเติมกันด้วยล่ะเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมสิทธิ์ขั้นสูงประจำเดือนสิงหาคมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย โอ้โห อาหารแตงกวานะครับผมโอ้โหโอ้โห โอ้โหลีลาลีลา นี่ก็คือน่าจะเกี่ยวกับซูชิอะไรประมาณนี้แหละนะทุกคนเนาะก็เพราะว่าผมเป็นขั้นเนี่ยมันเกี่ยวกับซูชินั่นเองเห็นไหมทุกคนก็เหมือนแบบเกี่ยวกับขั้นซูชิหรือเปล่าเนาะไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะครับนะผมขอเรียกมันว่าขั้นซูชิก็แล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของของรางวัลภายในตัวขั้นกันเลยดีกว่านะครับผมนี่สำหรับศูนย์ขั้นแรกของสายเติมก็ได้รับเป็นเสื้อผู้หญิงตัวนี้เลยนะครับผมนี่ก็สวยใช้ได้เลย แล้วก็เป็นรูปโปรไฟล์สำหรับ5ขั้นของสายฟรีนั่นเองนะครับผมนี่ก็คล้ายๆเป็นรูปปลานั่นเองนะครับผมนะสวยใช้ได้เหมือนกันเนาะต่อมาเลยครับผมนี่ก็คือจะเป็นทางด้านของคาตานะนั่นเองนะครับผมนะเป็น skin คาตานะนั่นเองเหมือนแบบลายอะไรผมก็ไม่มั่นใจเลยครับผมนะเหมือนแนวแบบสายน้ำหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับผมนี่ก็เป็นยังไงเป็นลายสีฟ้านะครับฟ้าขาวอะไรประมาณนี้เลยนะครับก็ดูไม่ออกก็ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมมากนะครับนะก็รู้สึกว่าของรางวัลภายในขั้นเนี่ยไม่สามารถถือได้นะครับนะไม่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้เลยนะครับนะสำหรับคาตานะใหม่ตัวนี้นะครับนะข้อเสียของมันก็คือไม่สามารถถือในหน้าล็อบบี้ได้แต่ก็ถ้ามีก็คือเรามีในตัวเกมแล้วก็เท่ไปนั่นแหละก็นี่ก็คือเป็น skin คาตานะใหม่นี่นะครับผมต่อมาติดๆกันเลยสำหรับ 15 ขั้นของสายเติมก็จะได้รับไปเลยเป็น skin รถสปอร์ตโอ้โหโคตรสวยนะครับผมนะเป็นเหมือนแบบลายปีศาจคล้ายๆคาบุกินั่นเองนะครับผมนี่บอกเลยว่าสวยจัดๆเลยสำหรับ skin รถสปอร์ตตัวนี้นะครับผมนะ สวยจริงๆเลยถ้าแบบมันเข้ามาผมเนี่ยต้องเติมแน่นอนเลยสำหรับขั้นตัวนี้นะครับบอกเลยว่าสวยจริงๆเลยสำหรับรถสปอร์ตตัวนี้โคตรสวยเลยคุณผู้ชมว่าสวยหรือเปล่าก็มาคอมเมนต์กันได้เนาะต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมนี่ก็จะมีรูปโปรไฟล์แล้วก็รูปแบนเนอร์คล้ายๆแบบเป็นรูปปลาปลากระเป้านั่นเองนะครับแล้วก็ถือว่าสวยนั่นเองเป็นลายสีฟ้าแบบนี้เลย แล้วก็ของสายฟรี 40 ขั้นก็จะได้มันเหมือนชุดคล้ายๆกังฟูดราก้อนเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้เหมือนกันนะครับผมต่อมาเลยของสายเติม 50 ขั้นก็คือจะเป็นชุดผู้หญิงตัวนี้เลยนะครับผมนะคล้ายๆแบบเป็นเชฟ คนทำซูชิหรือเปล่าเป็นเชฟหรือเปล่านะครับผมก็นี่เลยนะครับน่ารักใช้ได้เลยก็คือมีเขาคล้ายๆคาบุกิด้วยนะครับผมนะก็น่ารักจริงๆครับผมนี่ก็สวยจริงๆครับผมนี่ก็คือเป็นชุด 50 ขั้นเนาะใครชอบไม่ชอบก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผม มาต่อกันที่ 80 ขั้นของสายเติมนะครับจะเป็น skin ลูกซองตัวนี้เลยเป็น skin ลูกซองพกนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นลายอะไรไม่มั่นใจนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับลูกซองพกนั่นเองนะครับผม skin ก็ประมาณนี้เลย มาดูต่อกันเลยดีกว่านะครับผมนี่ก็คือจะเป็นแบนเนอร์เนาะสำหรับ115ขั้นนะครับผมเป็นแบนเนอร์คล้ายๆแบบยังไงก็ไม่รู้นะครับผมนี่ <laughs> ดูไม่ออกจริงๆนะครับผมซีซั่นนี้ผมดูไม่ออกจริงๆว่ามันเกี่ยวยังไงนะครับผมนะก็ต่อมาเลยก็คือสำหรับ125ขั้นก็คือจะเป็น skin ระเบิดนั่นเองเป็น skin ระเบิดป่าปากกระเป้านั่นเองนะครับผมนี่น่ารักมากๆเลยนะครับผมโคตรสวยจริงๆเลยต่อมาติดๆกันเลยก็คือจะเป็นรูปโปรไฟล์นั่นเองนะครับผมเป็นลายปลาปากกระเป้านั่นเองนะครับผมก็สวยนะต่อมาใกล้ๆกันเลยสำหรับ150ขั้นนะครับผมนี่ก็คือจะเป็น skin กล่องศพนั่นเองนะครับผมนะหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยคิดว่าจะเป็น skin เรือหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนะมันคือ skin กล่องศพนั่นเองตอนแวบแรกผมตกใจนะครับว่าเอ้ยมันคือ skin เรือเหรอ <laughs> หรือว่าผมคิดคนเดียววะเนี่ยคุณก็มันก็แบบเป็นลายแบบเรือนั่นเองนะครับผมนี่เรือซูชิอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมก็สวยนะครับผมมาต่อกันที่165ขั้นนะครับผมก็คือจะเป็น skin airboard ตัวนี้เลยนะครับคล้ายๆแบบเป็นปลาโลมาอะไรหรือเปล่านี่ก็เหมือนปลาอะไรสักอย่างนี่แหละก็เอฟเฟกก็คือเป็นลายน้ำแล้วก็มีอะไรเอ่ยออกมานะครับสีส้มๆแดงๆนะครับผมเห็นไหมทุกคนนี่ก็สวยนะครับผมคิดว่าสวยจริงๆสวยทุกอย่างอะผมชมทุกอย่าง <laughs> ชมทุกชิ้นเลยนะครับผม <laughs> มาต่อกันที่ขั้นที่200นะครับของสายฟรีก็จะได้รับมาเป็นกระเป๋ารูปแมวนะครับผมนะประมาณนี้เลยสีน้ำเงินตัวนี้เลยนี่เลเวล3ก็จะเป็นรูปแมวกวักแบบนี้เลยแล้วก็แมวซูชิอะไรประมาณนี้เลยนี่มีปลาด้วย ก็สวยใช้ได้เลยนะครับวันนี้ก็สวยจริงๆนั่นแหละมันก็สวยเนาะ <laughs> ต่อมากันที่200ขั้นของสายเติมนะครับผมนี่โอ้โห skin กระเป๋านะเนี่ย เฮ้ยสวยนะครับผมนี่แล้วก็จะเป็นเลเวล2นะแล้วก็เลเวล1ก็คือจะเป็นเหมือนไข่ปลานั่นเองนะครับผมนี่เลเวล3เลเวล2เลเวล1ก็น่ารักดีครับผมน่ารักดีจริงๆเลยนะครับมันเป็นเหมือนแบบปลาซูชิอะไรประมาณนี้เลยนะครับผม มาถึงขั้นที่250ขั้นสุดท้ายของเราก็จะได้รับมาเป็นชุดผู้ชายตัวนี้เลยเป็นผู้ชายซูชินั่นเองนะครับผมนะชื่ออะไรเอ่ยเนี่ยผมเดาไม่ออกจริงๆว่ามันคือขั้นอะไรนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวใครชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะใครชอบของรางวัลในสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้เนี่ยชอบของรางวัลชิ้นไหนมากที่สุดนะครับก็มาคอมเมนต์กันหน่อยหลายๆคนอาจจะแบบชอบคาตานะนะบางคนก็แบบชอบ skin รถสปอร์ตนั่นเองนะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมก็ชอบนะ skin รถสปอร์ตเนี่ยแต่ผมบอกในคลิปว่าผมชอบทุกอย่างเลยนะครับ <laughs> จริงๆมันก็สวยทุกอย่างทั้งขั้นนั่นแหละก็บอกได้เลยว่าถ้ามันมาเนี่ยผมเติมแน่นอนเลยนะครับนะสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้เนี่ยจะเป็นของซีซั่นไหนนะครับนะก็เป็นของซีซั่นเดือนสิงหาคมนี้นะครับนะก็ไม่ใช่เดือนหน้านะครับนะก็เป็นเดือนสิงหาเนาะเดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีนึงครับผมนะก็เดี๋ยวใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้า
Just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know That yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am. 'Cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna have fun left. I don't ever want to leave. I'm in a tropic club.